ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับ ครับมื้อวันพุธเนาะครับเนาะวันพุธที่ 20 ธันวาคม 66 ลาวพัฒนาออก 019922 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 99 เนาะพี่น้องเนาะ ครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยเลขเป่า นะครับ ครับของอาจารย์เซียนนาดีงวดที่ผ่านมากะ หลุดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พุธที่ 20 ธันวาคม 66 ลาวพัฒนาเซียนนาดี บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 0 3 กับ 0 กับบ่มาจากตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่นก็มีมาแต่2ออก 22นะพี่น้องเนาะ มีใกล้เคียงก็คือ 23 20 <laughs> ออก 22 ครับส่วนตัวกันก็3300 ออก 2299โอ้ เกือบเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ เซียนนาดีนะครับ วันศุกร์ที่ 22 ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด9กับ1นะครับ ครับก็มีชุด วิน 2 0 2019นะครับ ชุดวินกันเนาะครับพี่เนาะ ส่วนจานจับคู่มาให้ก็มี91 90 92 01ตัวกันนะครับ 11 12นะครับ ครับก็มีเน้นให้เนาะครับเนาะ อาจารย์เซียนนาดีเน้นที่ 91 92ครับ เน้นสองหางเนาะครับเนาะ มามกันหม้อเก่ากับหนึ่งนี่ ครับ แต่ว่าส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาเขาได้พี่น้องเด้อ90 01ตัวกัน11กับสด12นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเอาวันศุกร์ที่22ธันวาคม2566ลาวพัฒนาเซียนนาดีครับบนล่างวิ่งรูด9กับ1นะครับ ส่วนเลขวิ่นกันก็มี2019นะครับ จับคู่91 90 92 01กัน11กับ12นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรงวดนี้ขอให้เข้าปังๆในเด้ออาจารย์เลย ครับ FC ก็สิได้โชคๆมันๆกันอีกเนาะ แต่ว่าเลขเป่าก็บ่มีใครผู้ใดใครจับกันมีแต่อาจารย์เซียนนาดีจับ11ฮะเลขเป่า นะครับบ่แน่นะครับวันศุกร์อาจสิเป่าอีกก็ได้ หรือจังใดพี่น้องพิจารณามึงเอาเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภ ครับใส่ปีใหม่กันพี่น้องเนาะ ครับขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันเด้อครับเด้อ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม